เอ๋ยกอไก่ ขอไข่
เขา
ขอขวด
ตักเรา
คอควาย
ก็นา
คอคน
กินตัง
คอละคัง
กั้งป่า
งองู
พี่จ้า
จอจาน
นี่
ชอชิง
เมียง
ชอช้าง
อันนี้
วิ่งหนีสอโซ่
น้ำจี
ชอเชอ
ใช่ไหม
ต้นไม้ ตัวอะไรต่อ ชอชิง
เอียง
ไม่ใช่ ชอเชอต้นไม้แล้วตัวอะไรต่อ
เชยเราหญิง
ยอหญิง
จุปา
ดอชดา
จุมบัว
ตอประตัก
ปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้ว ตัวอะไรต่อ
ตาสาน
เออสอสารใช่สอสารเข้ามอง
ต่อสันฐาน
ตามมา
ทอมันโท
นมโจนักขาว
ขอบคุณเข้า
ทอมันโทหน้าขาว ทอเป็นเท่า
อากง
อากง
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ไม่มอง
เอ้ย ต้องนอนเนนก่อน นอนเนน
อาแนน
ดอเด็ก
อ่ะ
เมียง
ดอเด็ก ทอมันโทเลยนะ
น้ำโจน้ำขาว
หน้าขาวหน้าขาวอย่างเดียว